ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้ใครอยากได้กระเป๋าทรง tote นะคะ หยิบมารีวิวจาก Louis Vuitton เลยค่ะ รุ่นนี้ Kensington Tote นะคะ น้องรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าน่าใช้งานมาก เพราะว่าเขาเป็นทรง tote ที่จุได้เยอะมากๆเลย แล้วก็มีสายยาวมาให้ด้วยค่ะ คือคุ้มมากเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวตันแปะไซส์เต็มๆไว้ให้ที่มุมนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ จะได้ลองไปเทียบไซส์กันดูเนาะว่าประมาณนี้โอเคไหมนะคะ แต่บอกเลยว่าคือน้องน่ารักมากอะ่ะ มันมีให้มีพื้นที่ให้เราแบบสามารถห้อยน้องๆ Cry Baby แบบนี้ได้ด้วยนะคะ น่ารักอีกหนึ่งกลุ่มเนาะ แล้วก็ ตัวที่เกี่ยวสายนะคะ มันจะอยู่ตรงข้างในตรงนี้นะคะ มันจะมีสองฝั่งเนาะ อ่า แล้วก็ detail ด้านหน้านะคะ มันจะเป็นตัว V ค่ะ คือเก๋มาก แล้วก็อะไหล่สีทองเนาะ อ่า จะขยับให้ดูหลายๆมุมเนาะ จะได้เห็น เพราะว่าบางแสงเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ค่อยทองนะคะ แต่จริงๆคือของจริงเนี่ยน้องทองเลยนะ ไม่ fade ค่ะ แล้วก็ตรงด้านในนะคะ อันเนี้ยอะไหล่ยังมีซีลอยู่นะคะ บางจุด ซึ่งน้องรุ่นนี้นะคะ ตัว handle เนี่ยเขาจะตั้งตรงแบบนี้เลย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ตันชอบมากๆ เพราะว่ามันทำให้ดูเป็นทรงสวยตลอด ส่วนด้านข้างเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้หนามากเนาะ แล้วก็เราสามารถขยายได้ด้วยนะ อันนี้มันจะเป็นแป๊กค่ะ เราก็สามารถขยายกระเป๋าให้แบบใหญ่ขึ้นจุได้เยอะขึ้นได้นะคะ ฝั่งนี้ก็มีแป๊กเหมือนกัน ส่วนตรงฐานนะคะ อันนี้จะมีหมุดสี่มุมเนาะ ซึ่งบอกเลยว่ารีวิวไปหลายใบแล้ว ถ้าหากว่าน้องใบไหนเนี่ยมีฐานสี่มุมแบบนี้นะคะ มีอะไหล่สีทองเนี่ยอยู่ที่ฐานนะคะ ก็บอกเลยว่าราคาออกช็อปเนี่ยราคาค่อนข้างแรงเลยทีเดียว แต่น้องใบนี้ต้องบอกเลยว่าเหลืออยู่ราวๆ สามสิบเค เท่านั้นนะคะ เรียกว่าคุ้มค่ามาก และนอกจากนี้สายของเขานะ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ อันนี้สามารถปรับได้ ห้า ระดับด้วยกันค่ะ ซึ่งสามารถสะพายไหล่นะคะ หรือว่าสะพาย cross body ก็ได้ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมีสะพายให้ดูด้วยหลากหลายสไตล์เลยว่าเออเราสามารถสะพายแบบไหนได้บ้างนะคะ ตัวสายเนี่ยเราสามารถแยกใช้กับใบอื่นได้เลยนะ เพราะว่าเขาให้เป็นสายหนังสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ตัวสีน้ำตาลเนี่ยมันก็เข้าง่ายกับทุกลุคเนาะ และที่สำคัญคือน้องใบนี้มันเป็นลายดามิเย่นะคะ ตัวหนังที่เขาใช้เนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะ มันก็จะทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็เรียกว่ามันไม่ค่อยมีร่องรอยอะไรให้เราเห็นแบบชัดเจนเนาะ เราก็จะแบบสบายตามากขึ้นนะคะ ส่วนด้านในของน้องเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสาม part ด้วยกันนะคะ เขาจะกั้นกลางด้วยช่องซิปค่ะ เราก็แบบใส่ของได้สบายๆเลย คือช่องซิปเนี่ยมันลึกแบบถึงข้างในตรงฐานเลยนะคะ คือใส่ได้เยอะมาก แล้วก็ถ้าหากใครมี iPad นะคะ เราก็สามารถใส่ iPad ได้ด้วย นี่ คือจุได้เยอะมากๆเลย อันนี้ตอนมองว่า คือซื้อให้คุณแม่ก็ดีงามนะคะ เพราะว่าจุได้เยอะแล้วก็สะพายได้หลายสไตล์ด้วยมีสายมาให้ด้วยแบบนี้เนาะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มมากแล้วก็อันนี้ไม่มีในช็อปแล้วนะคะ ใครอยากได้เนี่ยก็สามารถแคปรูปนะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ที่ Line at White Brandname ค่ะ หรือว่าอยากจะชมสินค้าใหม่ๆนะคะ เราอัปเดตที่แรกกันเนี่ยที่ Line วี พี Group ค่ะ สามารถมาจอยกลุ่มกันได้นะคะ ที่ top comment แต่จะปักหมุดไว้ให้ หรือถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ที่ใช้งานจนเบื่อแล้ว หรือว่าไม่ได้ใช้งานเลยอยากจะมาเปลี่ยนเป็นเงินสด ก็สามารถมาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ